อนพอพอได้แล้วพอได้แล้ว ทำอะไรอยู่สาวอย่าว่าตอบไลฟ์สวัสดีค่ะพี่เตย ไม่ได้ทำอะไรเพิ่งวันนี้ทำงานเสร็จก็เลยแบบว่ามาไลฟ์ให้หน่อยเพราะทุกคนบอกว่าคิดถึงมากอยากให้มาไลฟ์ รู้สึกยังไงกับพี่อิงฟ้าวันนี้คะไลฟ์ เอาตรงป้าถ้าตัดจิ้นอะไรออกไปนะเป็นคนที่พูดแล้วมีเสน่ห์มากเป็นคนที่แบบทัศนคติดีมากคือรู้เลยว่าแบบคำพูดคือเขาแบบคิดกลั่นกรองมาเรียบร้อยแล้วอะ ห้าพันมาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ คือฉันว่าจะ save ไลฟ์ใช่ปะ เห็นอาการตัวเองเมื่อกี้ไม่อยากจะ save อะไร ผมเปียสวยจังเลยเอ่อพอดีมีคนสวยทำให้ค่ะชื่อมารีมาสุภัทราเกี้ยงพร้อมมิสแกรนด์แพร่สองพันยี่สิบเอ็ดแล้วก็สองพันยี่สิบสองค่ะ จะเป็นลม พะโล้ไปไหนหรอ พะโล้เอาไปฝากแล้วค่ะ เพราะว่าเออจะเข้ากองแล้วไม่ไม่มีเวลาดูแล สวัสดีคนสวยซาร่า ใจอ่อนให้ไลน์เด็ดดียัง ยัง ยังไม่ให้ ยังไม่ให้ก่อน ยาดมยี่ห้ออะไรเหรอคะ นี่ค่ะ มือสั่นมากอ่ะทุกคน ตั้งสตินะคะไม่งั้นก็จะเป็นบ้า มีคนบอกให้เซลฟี่กับยาคู คำถามไปเร็วมากโอ้มีกอด คิดไม่ทัน คิดถึงพี่ฟ้าไหมคิดถึงค่ะคิดถึงซาร่าคิดถึงพี่ฟ้าคิดถึงไฮดี้ คิดถึงพะโล เขินพี่มิวว่าติดตามพี่มิวในทวิตเตอร์แบบตั้งแต่นู้นสมัยแบบมัธยมนู่น หยุด หยุดแค่สี่พันหกพอ คือสายตามันโฟกัสเข้าใจปะ เจ้าชู้อะไรเอาเป็นคิดถึงทุกคนปกติ ทำใจให้มันสงบสงบ เตรียมตัวกับการเป็นคนดังยังไงบ้างครับ เตรียมไม่เตรียมตัวกับอะไรเลย แต่แค่รู้สึกว่า ต้องเตรียมสภาพจิตใจ อืมสำคัญมากเพราะว่าแบบมันจะต้องมีอยู่แล้วแหละเรื่องไม่ดีนู่นนี่คำติมันจะมากกว่า ก็เลยพยายามที่จะแบบโฟกัสอะไรที่มันดีๆนะคะ ต้องขอบคุณชาวด้อมที่เป็นสิ่งดีๆให้กับชาล็อตทุกวัน เอ็นดู โอ้ยมไปมาอ่านไม่ทันเลยเนี่ย พี่ชาไม่อ่านของหนูเลย อ่านแล้วลูก เมื่อวานไลฟ์พี่ฟ้าเปิดผับชาอย่ายอม แล้วขิดไหม พี่ฟ้าเปิดผับแล้วขิดไหม ทำไมเป็นคนตลก บ้า ขายสวย เอาอะไรมาตลก ก็คุณมันน่ารักอะ ทาลิปก่อนนึง จีบได้ปะครับ จีบไม่ได้ ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมติดตามชีวิตพี่อิงฟ้านะ ติดตามอยู่แล้วค่ะ คนนี้ไม่พลาด คนอะไรสวยเหมือนพะโล้ อืม ก็โอเค ยอมรับ คิดตรงเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน โอเค งั้นจะไม่เปิด เพลงไหนที่มีและเออและคาเซ่จะไม่เปิด โอ้ยลิ้นพันไปหมดแล้วบ้าเขิน ทำไมจีบไม่ได้หรอ โอ้ย อย่าแซวกันเด้ คนในใจคุณมันมากมายจริงๆ บ้า พี่สาวพี่ฟ้าดูชอบ จริงๆเอาตรงป้าอยากเจอพี่ปลายฟ้า คือแบบดูเป็นคนอยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุขแฮปปี้อ่ะ ดูเป็นคนตลกอ่ะ อยากอยากคุยด้วยอ่ะ ถ้าห้าพันคือตุยเลยนะตรงเนี้ย สวย โอ้ย คนสวยชม เดี๋ยวใจสั่นอีกหรอก อยากให้แสดงละครเป็นนางเอกแนวตลก ฝากถึงผู้ใหญ่นะคะ ฝากคลิปนี้ถึงผู้ใหญ่นะคะ ชาล็อตพร้อมค่ะ พร้อมที่จะเอิ่มเล่นละครเล่นหนังทุกเรื่องนะคะ ให้เป็นผีเป็นต้นไม้เป็นได้หมดเลยค่ะ อยากเจอแล้วหนึ่ง เอาจริงๆ ชาล็อตชอบพี่ฟ้าจริงๆไหม ทำไมหรอซาร่า ชอบสิ คนอะไรทั้งสวยทั้งเก่ง เสียงเพราะอีก แต่พี่ฟ้าเขาเจ้าชู้อะ ชาล็อตขายสวยให้ดูหน่อยครับ อยู่เฉยๆมันก็สวยปะ โอ้ยพี่ฟ้า หนูเขินเนี่ย โอ๊ยโอ้ตกใจ เด็ดดีฟ้าเด็ดดีฟ้าเข้ามา จะวูบ พอเถอะโรบินให้มันจบแค่ สี่พันเก้าร้อย ได้ไหม โอ้ยไม่ไหว ห้าพันห้าพันห้าพัน ห้าพันแล้ว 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 พอเถอะ พอได้แล้ว ไม่ไหว อะไรนะอยากตีแมวเหรอมามาสิมาตี ทุกคนมันจะร้องไห้ Oh my god Oh my god คือตอนนี้ไม่พูดอะไรไม่ถูกเลย